พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด พร้อมด้วยพันเอกสิงหนาถโลสุยะเสนาธิการมณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมการฝึกซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการอพยพประชาชนจากเหตุอุทกภัยเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการรับมือภัยพิบัติโดยมีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมค่ะ ในโอกาสนี้นะคะพลตรีวรเทพบุญยะรองแม่ทัพภาคที่สามและพลโทศิรภพสุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่างพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสังเกตการณ์และก็ร่วมฝึกซ้อมการฝึกในครั้งนี้ค่ะมีขึ้นที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์แล้วก็พื้นที่เป้าหมายในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมซ้ำซากโดยมีการจำลองสถานการณ์จริงค่ะด้วยการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระบบสั่งการการอุดรอยรั่วผนังกั้นน้ำโดยใช้ถุงบิ๊กแบ็กอีกทั้งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางบกและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศยานการจัดตั้งศูนย์พักพิงและก็โรงพยาบาลสนามแล้วก็การตรวจความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์โดยได้รับความร่วมมือนะคะจากหน่วยงานภาครัฐภาคประชาสังคมมูลนิธิและภาคประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะชุมชนที่เคยประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งชุมชนสายลมจอยเกาะทรายไม้ลุงขนแล้วก็เหมืองแดงเข้าร่วมกิจกรรมอย่างแข็งขันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักรู้และก็การมีส่วนร่วมในการเตรียมพร้อมที่จะรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นอีกซึ่งผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็แสดงถึงความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วนเพื่อที่จะยกระดับระบบของการจัดการภัยพิบัติของจังหวัดเชียงรายให้มีประสิทธิภาพตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีและก็เรียกว่าสร้างความอุ่นใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูฝนปีนี้อย่างแท้จริงค่ะ